ตลาดสดสนามเป้าค่ะ
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม อยากจะร้องไห้ด้วยเหรอ นิสัยไม่ดี คนอย่างเธอจะต้องถูกด่าด่าด่า
ยายหนูเมียวอะไรนี่ไม่ทำอะไรเลยไปด่าไอ้หมวยมันทำไมอู้แต่เอาแต่หัววันเลยเหรอ
ใช่ต้องด่าต้องด่าถึงจะรู้สึกโอ้ยดีเลยร้องไห้ดีมากดีเลยร้องเข้าไปร้องเข้าไปเดี๋ยวจะมาเล่าต่อให้ฟังไปเปิดตลาดกันก่อนดีไหม
ทำไม เอามามาไอ้หมวยมา
อย่าหยุดร้องนะ
ร้องไปก่อน
เปิดตลาดก่อนนะคะสวัสดีท่านผู้ชม
เอามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า
แกเป็นคนไม่ดีไม่รักดี
เมียวว่าหนู
เกิดมาอย่างนี้ได้ยังไงเกิดมาก็ผมม้า
อ้าว
เตี้ย แล้วยังจะดำ แล้วยังจะอ้วนอีกอย่างนี้ยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
ตกลงฉันงงหรือเธอเมาหรือไอ้นี่มันบ้า
ฉันด่ามันอยู่
ก็นั่นน่ะสิแล้วแล้วทำไมมันเข้าตัวเราหมดเรา
เฮ้ยบ้าเหรอ
เดี๋ยว
ไม่เลยฉันด่ามัน
เดี๋ยวแล้วมันไปทำผิดอะไรมันไปเผาบ้านเจ๊เหรอ
ไม่ ไม่ได้เผาแต่ว่ามันบอกว่าเล่นละครแล้วเนี่ยช่วงนี้ร้องไห้ไม่ค่อยออกจะ happy มากไงฉันก็เลยว่าอ่ะถ้าร้องไม่ออกเดี๋ยวฉันจะสอนนะฉันจะด่าให้เธอเจ็บใจจะได้ร้องไห้
อ๋อ
เสียใจไหม ร้องไห้ไม่ออกจริงเหรอ
จิกดาจิกดาเพื่อให้ร้องไห้ไปดูที่ผ่านมาในชีวิตไอ้หมวยที่เล่น เอ็ม วี นะ
อ๋อดิฉัน
ร้องไห้ทุกเรื่อง
มันร้อง
อ๋อ
ไหนขอดูหน่อยสิคะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะเอามาดู
ฉันจะลบ ได้ที่ไหนตั้งแต่เธอนั้นเดินจากไปเหมือนถูกบังคับให้เปียกตลอดมาความรักฟังอยู่ได้โปรดออกมาได้หรือไม่ ให้ฉันนั้นได้พออุ่นใจ
หมวยเล็กคิดถึงอะไรอ่ะเวลาร้องไห้ในในเรื่องต่างๆที่เราเห็นเมื่อกี้
อืม
หนูเล่นตามบท
อ๋อไม่ได้มีอะไรแทนใช่ไหม
ไม่มีเลย
บางคนก็บอกด่าสิหยิกสิได้ร้องฉันไม่เคยเชื่อเลยนะ
มาหยิกฉันจะตบให้
ไม่ได้ ใช่
ไม่ใช่
เอาอย่างนี้มีอยู่คนหนึ่งร้องไห้เก่งจนตอนหลังๆเนี่ยถูกยกให้เป็นดาราเจ้าน้ำตาคนใหม่ของวงการไปแล้ว
ฮะ
เพิ่งจะจบไปเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเป็นอะไรกับเชอร์เบต น้องเชอร์เบลค่ะ
มาแล้ว
มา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 ลงมา
น้องศพ
มาเลยดอกโศกดอกโศกเพิ่งจบไปสวัสดีอีกทีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องศพสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ร้องไห้ทั้งเรื่องเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันเศร้าอะไรนักหนา
ก็ดูดูชื่อเรื่องสิ
ดอกโศก
โอ้ยเป็นดอกยิ้ม
โศกตั้งแต่ต้นจนจบเลยอ่ะ แล้วทุกคนจำหนูได้
จำได้ค่ะ
จากร้องไห้ไหม
เอ่อด้วยค่ะ
แต่ว่าก็เล่นเป็นลูกของเจี๊ยบไง
เวลาร้องไห้นึกถึงอะไรเพราะ
เราจะอินกับตัวละครค่ะ เราอินอย่างถ้าเกิดเรารัก คุณอัศนัยมาก แล้วก็จะอินด้วยค่ะเวลาเรานึกถึงว่าเราต้องเสียเขาไปทั้งๆที่เรามีเขาแค่คนเดียวนี่ค่ะ
หนูอยากเล่นร้ายไหม
ก็ถ้าให้โอกาสก็อยากลอง
มีมีอึ้งนะมีอึ้งอักนิดนึงคือแบบว่า
เอ๊ะอีป้าที่ชวนอะไร อย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ถ้าอยากจะเล่นละครเก่งเหมือนเจ๊หนูเหมียวเนี่ยเราจะส่งเราจะส่งไปที่โรงเรียนการแสดงแห่งหนึ่งค่ะอยู่แถวสาธุประดิษฐ์
ไม่ส่งไปร้านอาหารใดๆ
ไปดูก่อนว่าเขาจะให้เรียนวิชาอะไรบ้างแต่มีให้เลือกหลายวิชาทีเดียวไปดู
เจ๊เจ๊ตลาดสดเนี่ยส่งนางเอกน้องใหม่มาแรงอย่างน้องเชอเบลมาเข้าโรงเรียนสอนการแสดงแถวแถวซอยสาธุประดิษฐ์ สี่สิบสี่ทับหนึ่งแต่มองยังไงยังไงก็ไม่เห็นโรงเรียนสักทีเอ๊ะหรือว่าจะเป็นที่นี่คะ น้องเชอเบลมาถูกทางแล้วล่ะค่ะที่นี่คือศูนย์รวมของชาวไทยใหญ่ในกรุงเทพและที่เห็นอยู่นี่ก็คือการแสดงกาปัดกองหรือรำวงของชาวไทยใหญ่ค่ะไหนๆจะมาฝึกรำวงกับเขาทั้งทีเนี่ยก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้เหมือนกับเขาสักหน่อยค่ะ
เวลาเริ่มต้องเริ่มซ้ายตลอด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
อยากจะบอกว่ากั้นหายใจทำมากเลยตอนนี้ ลุ้น
เวลายกข้างซ้ายใช่ไหมคะต้องยกมือข้างขวา หนึ่ง สอง สาม
วนด้วย ตำราวงการเต้นเลยหนู
ดูท่าจะไม่ไหวแล้วอ่ะขอเว็บออกมาหาอะไรกินสักหน่อยนะคะพอเดินออกมาจากศูนย์ศึกษาปฏิบัติธรรมสาธุประดิษฐ์นิดเดียวก็จะเจอกับร้านอาหารไทยใหญ่ที่หากินได้ยากมากๆเลยในกรุงเทพร้านนี้เป็นของป้าทอนและลุงสุจีนชาวไทยใหญ่แท้ๆค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ถั่วพูอุ่นค่ะ
ถั่วพูอุ่นแล้วไอ้ก้อนๆนั้นคือ
ถั่วพูกัด
ถั่วพูอ๋อคืออันเดียวกัน
อันเดียวกันแต่ว่านี่เป็นทำเป็นก้อน
เมนูเด็ดก็คือถั่วพูค่ะคำว่าพูในภาษาไทยใหญ่นั้นหมายถึงพองหรือฟูขึ้นมาค่ะถั่วพูก็คือถั่วที่ฟูหรือพองขึ้นนั่นเองที่ร้านป้าทอนเนี่ยมีขายทั้งถั่วพูอุ่นและก็ถั่วพูกัดค่ะ ถั่วพูอุ่นนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับซุปข้นสีเหลืองนวลมีกลิ่นหอมถั่วนิดๆกินคู่กับข้าวซอยค่ะนำลงไปคลุกเคล้าให้เส้นเหนียวนุ่มโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีกะหล่ำปลีซอยถั่วลิสงบดกระเทียมเจียวส่วนซีอิ๊วหวานที่ใช้นั้นจะทำจากน้ำตาลอ้อยแท้ๆมาเคี่ยวเองกับมือเลยนะคะปรุงรสด้วยพริกผัดเล็กน้อยเท่านี้ก็อร่อยเลิศแล้วล่ะค่ะ
อร่อยมากค่ะคือไม่ต้องปรุงแล้วค่ะตามที่ป้าปรุงให้ก็อร่อยเลยค่ะมันเหมือนราดหน้ามันได้ทุกรสชาติเลย
ส่วนถั่วพูกัดหรือถั่วพูเย็นเนี่ยจะนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำยำด้วยน้ำส้มหมักรสเด็ดที่หมักด้วยข้าวเหนียวแล้วก็เหล้าค่ะ
มันออกเปรี้ยว
แต่น้ำส้มสายชูแต่ทำ
โอ้ เหมือนน้ำส้มสายชูค่ะแต่มีกลิ่นเหล้านิดนึง
ๆอ่านั่นแหละ เออ ใส่ผักชี เออกระหล่ำปีถั่วลิสง แล้วก็กระเทียมเจียวซีอิ๊วหวาน
เดี๋ยวขอลองชิมนะคะ อร่อยไปอีกแบบค่ะ
อะไร
แล้วแบบอย่างนี้ขายชามละเท่าไหร่คะ
ชามละสามสิบค่ะ
ทั้งสองเมนูเนี่ยวิธีการทำเหมือนกันนะคะเขาจะใช้ถั่วแขกนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดแช่ทิ้งไว้สองชั่วโมงเพื่อความนิ่มก่อนที่จะนำมาโม่แล้วก็แยกออกเป็นสองส่วนคือน้ำถั่วและตะกอนถั่วค่ะจากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะใส่ขมิ้นเพิ่มสีสันตามด้วยน้ำถั่วที่โม่ไว้และต้องคนด้วยไม้ไผ่ที่ลุงสุจีนบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในการเคี่ยวถั่วพูค่ะ
อันนี้หมุน
หมุนเบาๆ
ข้างข้างเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ถนัดไปอย่างนี้อย่างเดียวนะไม่ได้
ค่ะ
กลับข้าง
กลับข้างไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเรากลับข้างมันไม่เหนียวเดี๋ยว
ต้องคนนานไหมคะอย่างเวลา
สักประมาณหนึ่งเดี๋ยวถ้ามีไอ ขึ้นมาเต็มก็ใช้ได้แล้ว
อันนี้ใส่อะไรคะ
นี่ใส่ที่ตกตะกอนอ่ะ
อ๋อถั่วพูที่ตกตะกอน
อ่า
ตะกอนถั่วนั้นจะต้องค่อยๆใส่ทีละน้อยทีละน้อยเพื่อให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันพอเคี่ยวไปเรื่อยๆก็จะเริ่มข้นและเหนียวขึ้นถ้าทำถั่วพูอุ่นเนี่ยก็จะใส่ตะกอนแค่พอเหนียวนะคะแต่ถ้าทำถั่วพูกัดแล้วก็จะต้องเพิ่มตะกอนเข้าไปจนถั่วพูเนี่ยเหนียวมากแล้วก็เคี่ยวลำบากลำบาก
เริ่มยากแล้ว
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
มันยาก
อืม
ต้อง
เดี๋ยว
เป็นเหมือนครีมเนื้อครีมแล้วค่ะแล้ว
เอ๊ะ
เบาไฟหน่อยเดี๋ยว
จืดได้ยัง อืมพอดีเลย
ใช่
เท่านี้ก็จะได้ถั่วพูสีเหลืองนวลน่ากินน่ากินแล้วล่ะค่ะชาวไทยใหญ่เนี่ยนะคะเขาจะไม่ชอบกินหวานเพราะว่าน้ำตาลบ้านเขานั้นหายากแล้วก็มีราคาแพงค่ะอาหารของพวกเขานั้นจึงจะเน้นรสชาติเค็มและเผ็ดและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะก็คือผงชูรส
ป้าคะอย่างของไทยนี้เราก็จะมีเอ่อน้ำส้มสายชูน้ำปลาใช่ไหมคะแต่อย่างของ
จ้ะ ของของไทยใหญ่ไม่ได้ใส่น้ำปลาค่ะถ้าใส่น้ำปลามันจะเหม็นคาวค่ะ
อ๋อ
มันไม่เข้ากันค่ะต้องใส่ผงชูรสเกลือพริกโขกอย่างเงี้ย
แล้ว
ที่เห็นใส่ชูรสกันเยอะๆนั่นก็เพราะว่าเขาใช้เพิ่มความอร่อยแทนน้ำตาลค่ะนอกจากจะขายอาหารแล้วที่นี่ยังมีวัตถุดิบพื้นเมืองที่หาได้ยากมาวางขายด้วยเหมือนเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดย่อมๆของชาวไทยใหญ่เขาละค่ะของทุกชิ้นเนี่ยส่งตรงมาจากแม่สายนู่นเลย
อันนี้คือ
อันนี้เป็นถั่วเน่า เป็นอาหารหลักของคนไทยใหญ่นี่
อันนี้คืออะไรคะ
มะแคนที่ทำลาบหรือไม่ก็ทำต้มยำอะไรพวกนี้
ขายยังไงคะ
สิบบาทค่ะ
และอันนี้คือ
อันนี้เนื้อแพะ
เนื้อตากแห้งแบบแดดเดียว
ตากแห้งแบบแดดเดียว
อันนี้คือกินเล่นได้
กินได้เลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นยานั่นนะยาท้องอืดท้องเฟ้อ
รู้จักเรื่องกินของเขาไปแล้วเรามารู้จักชาวไทยใหญ่กันบ้างนะคะชาวไทยใหญ่เนี่ยมีทิศฐานอยู่ที่รัฐฉานติดกับชายแดนภาคเหนือของไทยค่ะรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับคนทางเหนือบ้านเราเนี่ยแหละค่ะเว้นก็แต่ภาษาพูดและภาษาเขียนที่มีเป็นของตัวเองนะคะที่สำคัญชาวไทยใหญ่เนี่ยเขารักกันเหนียวแน่นมากๆพบกันทีไรต้องมีร้องรำทำเพลงกันสนุกสนานน้องเชอเบลของเราก็เลยโชคดีได้ฟังเพลงสำเนียงไทยใหญ่แท้ๆค่ะ
ความหมายมันหมายหมายถึงอะไรคะ
ความหมายก็หมายถึงสาวไทยใหญ่ค่ะ
น้ำใหญ่ดอยสูงอันนั้นคือเป็นที่ถิ่นฐานที่ชาวชาวไทยใหญ่อยู่
โอเล่นโอกาของฟังคอยกันด้วยสิ่งแสงทอง
กลมกลืนมากเลยเชอเบล
เดี๋ยว เออเป็นคนที่ใส่ชุดแล้วขึ้นขึ้นเครื่องเนาะเขาเรียกว่าถึงเครื่องเนาะ
ใส่แล้วเหมาะ
เลิศแต่ว่าเดี๋ยวขอคุยอาหารนิดนึงหน้าตานะต้องบอกเลยบอกว่าเราประหลาดใจมากอร่อยเกินหน้าตาเจ๊หนุ่มเหมียวชอบเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์
ชาวไทยใหญ่มาในห้องส่งกับเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่แต่งตัวมาพร้อมเลย
จริง
ใส่ชุดไทยใหญ่เลย
จะมีชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในในบ้านเรานะคะเจ๊หนุ่มเหมียวที่เข้ามาเนี่ย ต้องบอกว่าเริ่มมีมากกว่าสองล้านคน
สองล้าน
เป็นชุมชนที่เข้มแข็งที่สุดเจ๊หนุ่มเหมียวค่ะเข้มแข็งมากๆมีการจัดวิทยุออนไลน์ มีเว็บบอร์ดเป็นเรื่อง
ของเพลง
ของขอเพลงโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวเขาอยู่กันแบบเหนียวแน่น
ลักษณะการพูดก็คล้ายๆภาษาเหนือไหมฮะฟัง
ค่ะค่ะ
สมมติว่าบอกพี่เหมียวสวยอะมีป่ะ
ก็มีพี่เหมียวฮังหลี
พี่เหมียว
ฮังหลี
พี่เหมียวหังหลี
ฮังหลีถูกไหมคะ
ฮังหลี
แปลว่าสวยเหรอ
แปลว่าสวย
ใช้ได้ใช่ไหมบอกว่า
ห้างหลีนี่แปลว่าสวยครับ
ห้างหลี
ห้างหลี
โอลอยหลีครับสวย
ห้างหลี
เออเออเออพวกเราฮังหลีกันหมดเลยนะคะ
พี่ค่ะ
เพราะเราก็สวยๆกันทั้งนั้นเลย
อย่างคำว่าอร่อยก็จะเป็นคำว่าหวานค่ะ
หวาน
อ๋อ
น่ารัก
ต้องบอกว่าอาหารหวานทุกอย่างเลยค่ะ
คืออร่อย
มาก
เจ๊พูดถึงเรื่องของอาหารไปแล้วต้องบอกจริงๆค่ะว่าคนไทยใหญ่เนี่ยเขารักเมืองไทยด้วยนะ ทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าอยากจะตอบแทนแผ่นดินไทยแต่ว่าพวกเขาจะทำอะไรช่วงหน้ามาดูกันค่ะ